สวัสดีครับ จากช่อง Konchangfan คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากอาจารย์อัศวินคนดวงเฮงมาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกห้า ก่อนอื่นเลยผมขอพาย้อนไปงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ก่อนนะครับ อาจารย์อัศวินได้ให้สองตัวเน้นนะครับ เก้าเจ็ด ก็ซึ่งตรงกับ เก้าเจ็ด ครับ เรามาต่อกันที่งวดนี้กันเลยนะครับ อาจารย์อัศวินได้ให้เลขตารางมีเลข สี่ สาม แปด ห้า เจ็ด สองตัวจับวินนะครับ สาม สี่ ห้า สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ แปด สาม และ แปด ห้า ครับ ในส่วนของใบขาวพาเฮง เม็ดเดียว สาม แปด เน้นนะครับ สาม และ แปด สองตัวเน้น สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม เก้า แปด ศูนย์ แปด สอง แปด หก และ แปด เก้า ครับ ส่วนสามตัวโดนใจ สี่ แปด สอง ห้า หก แปด สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด สอง สาม และ เก้า สาม หก ครับ ใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ